คุณคะเกี่ยวกับเรื่องของคณะกรรมการศูนย์ป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนค่ะคุณผู้ชม มีหลายพื้นที่เลยตอนนี้นะคะ ที่กำลังตรวจสอบแล้วก็เข้มงวดกันอย่างกวดขันในช่วงของเทศกาลปีใหม่ 2566 ติดตามการดำเนินงานพร้อมกับเน้นย้ำด้านด่านตรวจชุมชน คุมเข้มเมาแล้วขับในทุกพื้นที่ค่ะ นายแพทย์วิสิตอภิสิทธิ์วิทยานายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพิจิตรนะคะ ก็ประชุมคณะกรรมการศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน ในช่วงของเทศกาลปีใหม่ 2566 ในวันที่ 4 แล้ว ตอนนี้เป็นวันที่ 4 แล้วนะคะ ที่ดำเนินการกันมา เพื่อที่จะติดตามผลการดำเนินงานป้องกันอุบัติเหตุทางถนน ร่วมกันกับหัวหน้าส่วนราชการ และก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โดยข้อมูลประจำวันที่ 1 มกราคม 2566 นะคะ จังหวัดพิจิตรนั้นเกิดอุบัติเหตุทั้งหมดเนี่ย 8 ครั้งด้วยกัน บาดเจ็บ 6 ราย เสียชีวิตไปแล้ว 3 รายค่ะ ในพื้นที่ของอำเภอวังไซพูน อำเภอเมือง อำเภอสักเหล็ก และอำเภอวชิระบารมีนะคะ สาเหตุหลักของการเกิดอุบัติเหตุแล้วก็เสียชีวิตนั่นก็คือการไม่สวมหมวกนิรภัย และไม่คาดเข็มขัดนิรภัยค่ะ ก็เกิดขึ้นบนถนนสายรองมากกว่าสายหลักนะ จึงย้ำให้ทุกคนทุกหน่วยงานบูรณาการการทำงานร่วมกันอย่างเข้มแข็ง บังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มงวดแล้วก็จริงจัง เน้นย้ำการสวมหมวกนิรภัย คาดเข็มขัดนิรภัย เมาไม่ขับ โดยเฉพาะวันนี้เนี่ย 2 มกราคมนี้เนี่ยนะคะ เป็นวันหยุดวันสุดท้ายของเทศกาลปีใหม่ 2566 แล้วล่ะ ปริมาณรถเนี่ยเริ่มหนาแน่นแล้ว มีโอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุได้ง่าย จำเป็นที่จะต้องเฝ้าระวังทั้งสายหลักแล้วก็สายรองค่ะ
ด้านคณะกรรมการติดตามผลการปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลปีใหม่ 2566 นะคะ ทางด้านของผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุทัยธานีค่ะ เป็นประธานในการประชุมร่วมกับส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง เพื่อวิเคราะห์ข้อมูลการเกิดอุบัติเหตุ ผู้บาดเจ็บและผู้เสียชีวิต ก่อนไปตรวจเยี่ยมจุดบริการประชาชนในพื้นที่อำเภอห้วยคต อำเภอบ้านไร่ พร้อมมอบน้ำดื่ม เครื่องดื่มชูกำลัง กาแฟสำเร็จรูป ทั้งนี้นะคะ จังหวัดอุทัยธานีค่ะ ก็มีสถิติการเกิดอุบัติเหตุทางท้องถนนเนี่ยสะสมรวมกันทั้งหมด 23 ครั้งค่ะ